ได้ไหมล่ะ เจ๊โลเจ๊โลด้วยมันจะได้ไปเลยกูจะลูก
โลมินิ
รัวยาวเรือออกพี่อ่ะเอาใหม่นะเออเออเออโลมิตี
รัวเรียกก่อน
รัวยาว เรียกเรือ ตกที่แก้ว เรือออก
เชิด เรือมาจะจะจะโลหรือเชิด
พี่จะเอา
จะเชิดใช่ไหม
เอาเชิดหรือโลอ่ะ
เอาโล
เอาโลนะ
เอาโลเอาโล
เอาโล โลไปน้ำ
พอรัวแล้วโลเลย
พอรัวเสร็จถึงแล้วก็โล
เธอจะเอาโลหรือจะเอาเหาะ
มันหอกนะ เหาะเออ
พอโลมันลงน้ำ
ขอเดินขอเดินไปได้
พอโลมันลงน้ำ เออ เหาะไป
ขอขึ้นรถไฟลอยฟ้าเลย
เอาเหาะนะเหาะพอรัวเสร็จเรียบร้อย
ใครขึ้นบ้างขึ้นเรือขึ้นเรือเสร็จตั้ง
เออขึ้นเรือ อ่าแล้วก็ขึ้นท่าเลย นั่นแหละ นั่นแหละเรือมันจะนำอ่าไปเรือจะไป
ตอนนี้ตอนนี้เหาะเนี่ยมันก็จะต้องตีเต็มไปอีก เรือเหาะค่ะเรือเหาะ
นะลองนี้ลองลองลองพอรัวแล้วรัวแล้วเข้าเหาะเลย
อ่าถ้างั้น ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้มันเหาะแล้วรัวแล้วก็มาเหาะอีกเหรอพี่
เหาะต่อ เชื่อมด้วยเหาะ อ่าฮะเหาะเพื่อที่จะให้เอาหน้าผากไป
อ่าลองดู เพราะปกติถ้ามันมันมันหมดหน้าพาดรัวแล้วมันก็
เออมันน่าจะไปอย่างนี้
มันจะซ้ำไหมล่ะหน้าพาดอ่ะอ่ะ
เรือสองคน คนที่เป็นเรือสองคนหัวคนหนึ่ง แล้วก็ พี่น้องเนี่ยขึ้น
โอเค
ลงเก๊
เอาลายนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งเลยนะ ขึ้นเลยค่ะ
หก